อาหารเสริมอะไรบ้างที่พบว่าไม่ค่อยได้ประโยชน์ในการลดไขมันในงานวิจัยนะครับ พวกนี้จะเป็นอาหารเสริมตามความเชื่อนะครับ อย่างเช่นกุ๊กกูเลปิเป็นของชาวอินเดียมันเป็นยางอะไรสักนิดหนึ่งเราไป search ดูชื่อน่ารักมากเลยนะครับ เป็นความเชื่อโบราณว่ากินแล้วลดไขมันเหมือนกับกินข้าวขาหมูแล้วมีกระเทียมกระเทียมจะช่วยไปลดไขมันในขาหมูอารมณ์ประมาณนี้เป็นความเชื่อที่เราใช้มานานเขาก็เอาไปทดสอบในงานวิจัยพอทดสอบปุ๊บก็ไม่เห็นลงเลยนะครับโพลีโคซานอลนี่เป็นชานอ้อยนะครับ garlic กระเทียม ไอ เอช เอ็น นี่คือวิตามิน B ไนอาซินนะตัวหนึ่งเนาะไนอาซินฟอร์มที่แบบไม่ flushing นะครับ ginseng นะครับ fenugreek โคคิวเทนโครเมียมแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ประโยชน์นะเพราะพวกนี้อาจจะมีประโยชน์ด้านอื่นเนี่ยโคคิวเทนมีด้านอื่นโครเมียมเรื่องน้ำตาล fenugreek เรื่องฮอร์โมนอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ที่อาจจะต้องวิจัยเพิ่มเติมก็คือชาเขียวขมิ้นขมิ้นข้อดีคือต้านการอักเสบไขมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ชาเขียวก็เป็น antioxidant เป็น anti-inflame เป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าในการลดไขมันที่แบบคนจีนเขากินอาหารจีนแล้วเขาก็จะกินชาทำให้เขาไม่อ้วนทำให้เขาไม่มีไขมันนั่นคือความเชื่อพอมาตรวจสอบจริงๆเอ๊ะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าการสกัดอะไรพวกนี้ก็มีผลด้วยนะครับ